นี่พี่นิ้งเอาโต๊ะมานี่
บอกเขามันไม่อยู่นี่ไม่เป็นยัง
มันค่อยล่มตลอด บอกแล้วไปเอาถังน้ำแข็งกันเดี๋ยวรถอ้อม เนี่ยมันค่อยล่มตลอดนี่
ตรงนั้นล่มตลอด
ที่นี่เราค่อยได้เป็น
เออ ล่มตลอด หลายปีนี่ นั่งโลดยาบุญ เอากินเลยนี่ เอาพวกนี้ไม่ได้ลงเดี๋ยวตกลง กรรมการ เป็นกรรมการเนี่ย แล้วพอทีเฮ็ดจังไดค่อยจะมาโดนกัน
เอาขาเบิ้ง
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ละ
เอาถาเบิ้งถาเบิ้งครับ ปลา
ฉันก็ไม่เคยเห็นเนี่ยนี่เนาะ ฮะที่มาโดนกันเนี่ย
โอ้ยอยู่แต่ต้องเก่านี่เนาะ
แล้วก็จะว่าไม่ได้ไปไหน
ปัจจุบันไปทางนู้นกันหมด
นะครับ
ฉันเข้าใจแต่ว่าพอลงแล้วผู้ใดอยากไปบ้านหมองได้ก็ไป
เป็นมอง
บ้านไหนมันกันละ
จักเล็ฉันเข้าใจว่าขี้แพ้แล้วจะผู้ใดจะไปบ้านหมองไหน
หนึ่งสอง
สามโอ้ยได้ได้โตแล้วเนาะ อู้น้ำเหรอวะ
ไม่ได้คิดกันดอกเว้ย
อ๋อเขาเห็นแบบนี้แต่มันจะดึงเสียกเออเอาผู้ใดจะได้ปลาก้อนหมูเอ๋อ
นู่นแล้วฝั่งห้วยลงไปแล้ว
พี่เอาแล่นกลับมาพี่เลยพี่
มันคนลุยมันดีเล่นทั่วล่ะ
เอามาหมดเลยทีละ
เขาป่าพื้นเหรอวะ
มันมันมันอยู่แถวนี้บนระบบ
เออ
นะครับ
คนไหนที่ได้เป็นคนแรกเด้อพี่นิ้งดู
ไปอยู่ก้อนดากแล้ว คือโดนดึงขึ้นเนี่ย
เก็บ
เดี๋ยวมาช่วยแหกินลงเนาะ
ใต้น้ำ
มีผู้หญิงมีผู้หญิงปะเนี่ย มีบ่ มีผู้หญิงบ่
เนี่ยพี่ อยู่บ้านแม่หรือมีผู้หญิงโอ้บ้านจริงอะไรวะ
แม่พี่มองไปพี่คือผู้หญิงแหม
นี่เด้อ
น่ะเสื้อดำก็คือผู้หญิงแหม
โอ้ บ่ได้ได้ก้อนหมูเอา
เอาคือมีป่าเหรอ
โอ้โห มันทันได้เหงาเนาะ
มันเป็นลูก เฮ้ยแต่ก่อนมันได้พญานันได้เห็นมานั่น
นั่นเด้
นั่นน่ะกำลังจับอยู่เนี่ยน่ะเออนั่นน่ะก็นานนี่เออนั่นเด้ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ตัวใหญ่ด้วยป่านี้
นั่นห่วยเราได้เหรอต้นเออ นั่นนั่น โอ้เราประมาณก่อนใช่ไหม
บรรยากาศ
ดวงไปดวงมันแล้วมันแล้ว
ในของตัวมองเด้
เป็นกรรมการ บ่ไป เอาแจ้งเจ้าปอดปานนี้ยังบ่เข้ากันอยู่นั่น
แม่ของตัวมันนั่นสองน้องนี่แต่
เอาน้องแต่เมื่อคืนนี่ตัว
เขาต้องมันนั่นสองน้องไว้แต่
นะครับรอบที่สองนะครับใครคิดได้นะครับ บรรยากาศจุๆนะครับ
ตัวที่นี่ ตัวคนนานานะ เห็นป่ะเนี่ยกำลังเอาขึ้นอยู่เนี่ย ปลาเสียงเออไปเบิ้ง
ไปเบิ่งมันสิป่าหยังนั่นนั่นนั่น
เบิ้งแห เห็นป่ะน่ะใหญ่แท้น่ะใหญ่แท้น่ะ
พี่นิ้ง โอ้
ไปเบิ้งได้น่ะ
ไหนนั่นนี่แห่ไหน
อันนี้แถว
แห่สีน้ำเงินนั่นแต่
ที่สามเนี่ยเออเออน่ะ ไปเบิ้งเออน่ะมันมันดึงแห
ไหลคืนแม่นั่นนั่นนั่น
ดึงแหอยู่ป่ะน่ะ
เออ
มันมันดึงแหคืนนั่น
อากาศเราอากาศดึงแหแห้ง
แต่เบิ่ง
เราอากาศดึงแหแห้งก็ดึงได้หนาว
เสื้อสีเขียวๆกางเกงขายาวเหรอ
แม่นแม่น
ไหน
โอ้หวานซ่อนเพิ่นได้ปลาใหญ่หวานซ่อนอีก
โอ้ได้ปลาไงบ้านซ่อนซ่อนซ่อน
ซ่อนแหซ่อนแหอีกหวาน
บ้านกวมบ้านกวม
โอ้ยนี่เด้ปลาสวาย
นั่น
โอ้ยตัวใหญ่เลย
ปลาบึกตัวเนี่ยปลาบึก ปลาบ่แม่นเป็นปลาบึกใช่ไหมปลาบึกปลาบึก
ได้ตัวใหญ่เลย
โอ้นี่แหละที่เขา
ดวงดีจังว่ะเออ เออตัวตัวน้อยมันตัวน้อยใช่ไหม
ตัวน้อยนี่ตัว
เออ
อย่าว่ามีตัวเดียวนะผู้ใหญ่บ้านนะ
ขึ้นสามตัวแล้วน่ะพวกเจ้า
เออ
ขึ้นสามตัวแล้วเนี่ย เห็นหรือยัง
ตัวใหญ่เอ้ย
คนนั่นนั่นนั่นกำลังที่ใส่หมวกเห็นไหม คนนั้นก็ขึ้น
นายแก้ความแก้ได้นะตัวเชี่ยก็เขียวแก้อันนั้นก็คืนได้เลย
น้องบุญคุณ
เนี่ย เสียแดงอ่ะ อันนะ เสียเขียวแก้มาให้เราคืนนะเขียวยังไม่ตัวไงนะผมว่า เออเราซ่อนแหนะผมเห็นอยู่ อันนะ
นี่ก็ส่วนนี่
โอ้โหตัวนี้ใหญ่เอ้ย ดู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  แหกความกันแก้ว่าเราขึ้นนะเกียร์ โอ้บักใหญ่เลยโอ้ย
ปลานี่คือกันคุณน่ะคุณน่ะ
โอ้ ยวันน่ะ คุมอยู่ลงอ่ะ แกงกับตัวใหญ่กันเด้
เราบ้านเพชรไม่เห็นปลาแต่ ปาดอันผู้ใหญ่เสือสีเขียวเนี่ยตัวใหญ่เลยแล้วกำลังกด แล้วเพิ่นเดี๋ยวใส่ไปแล้วมันบ่หนีจ้ะ ว่าเพิ่นมันมันมันเด็บมันเด็บเด็บเด็บ
เนี่ยเราก็จะได้ตัวไงเราไปท่านน่ะคืนนี้กัน
ร้านอยู่ตื้นๆเนาะ ในโตน่ะแม่ใหญ่ก็โตนี้อีก มันใหญ่นี่ตัวเอาไปเห็นว่าบักตัวใหญ่ก็ตัวนี้เออใหญ่ก็ตัวนี้
เนี่ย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 
อยู่มุมคน
เนี่ยเสียแดงๆเนี่ย
วันก่อนวันก่อน
เราไปท่านเอาคืนเลย
มีแหคนละสองอัน
โอ้นี่
บ้านไปทางเก่าดิไปทางใหม่บ่ได้
บ่ใหญ่บ่เป็นไง
ไปยังน่ะอยู่เขียวไปยังค่ะโอ้ยเพิ่นได้ปลาโตทั่วอีใหญ่กว่าอีอีพี่หลังตัวใหญ่เสือสีเขียว
นั่นน่ะเพิ่นกำลังโพสอยู่นั่น
เนี่ยโอ้ยตัวใหญ่เลยเอ้ย
ตัวที่สาม ปลาหมูไม้ลูกเอาแม่ โอ้ตัวใหญ่อีหลีวะตัวใหญ่อีหลีวะ คนใหญ่นั่นเสือเขียวตัวใหญ่กว่าหมู
มันมันจะปลดออกเลยมันหลุดเด้อ
ถ่ายไปเห็นเนี่ยถ่ายเห็นนะ ถ่ายตัวใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยถ่ายแก
เนาะมันเขาฟังเนี่ยคุณยายน่ะปวดมาให้แล้วอยู่พุ่นน่ะ
โอ้มันตัวใหญ่เนาะ
เออปวดมาให้แล้วอยู่พุ่นน่ะตัวละสิบกิโล
ค่าหยังมัน
สวนสวนน้ำพุ่นน่ะยังสวนน้ำพุ่นน่ะยัง คุณยายนี่กำลังได้นี่ ขายน้ำให้อิงที่นี่ไว้ขายน้ำเลยวะ เขาอยู่บ้านเฮ็ดที่ขายน้ำบ้านแหขอบบ้านขอบขอบหัว ลบเขาว่าเป็นที่บ้านขอบหัวล่ะ ขายน้ำ
แม่นว่ะ
ฟังคุณมันหลายเขาว่านได้บ่ ว่านได้บ่
ได้ปลาตะเพียน
ฟังคุณมันกินขี้ควายอยู่ทุกมื้อเนาะ
ซุ้มเขาซุ้มเขามันนั่นใกล้ เออ
ตัวใหญ่นึงพี่เสือสีดำพูดอะไรอยู่พักพี่ เห็นบอกว่าตัวใหญ่นึงน่ะ
เออพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอีกพุ่นน่ะโอ้มีหลายตัวอยู่ตอนนี้แม่พุ่นน่ะ
เนี่ยบ่
ป้า
เนี่ยมึง
พี่อ้อพุ่นน่ะได้อีกแล้วพุ่นน่ะ
นี่ยังวะ
แม่เนี้ยพี่เสือสีแดงสีน้ำเงินก็ได้ขึ้นอีกแล้วน่ะ
ได้อีกแล้ว
ได้โอ้ตัวที่สองของเราสีน้ำเงินน่ะตัวที่สองของเราน่ะ โอ้พุ่นน่ะพุ่นพุ่นโอ้
โอ้สองโอ้ ตัวใหญ่เลย เพราะไงนี่เราหันปวดได้ตัวไงลาย
สิบโลบุหรอวะ อุ้ยเขาก็ไปพาแล่นะ
คุมอยู่
เออ
คุมอยู่
ปลาบึกกันแซ่
เบิ่งน่ะ
แพง
ตัวนี้ก็พอประมาณน่ะเห็นบ่พ่อใหญ่นี่ได้ตัวบ่ใหญ่ซ้ำใด
มึงเอาตัวนั่นน่ะเห็นมา
นี่เราก็ขึ้น คุณเพราะงั้นเราก็ขึ้นพูน่ะ
คุณน่ะ เออ
พูน่ะ
คุณกำลังปวดอีกเออคุณน่ะกำลังเอาขึ้นอีก
ฟังพูน่ะฟัง ปลาผักมันงี้หาพูน่ะเพิ่นเอาขึ้นเนี่ยนะ
เออฟังปลาพักเออคักดีว่ะ นั่นละตรงปลาพักตรงแหที่แดงน่ะแล้ว อืม
นี่
ทั้งคุณกามิ้นทั้งคุณคุณนะเขียมแห
โอ้เพิ่นผูกเงี้ยผูกอันนั้นเลยต้นน่ะว่าได้ใส่อันนั้นเลยต้นน่ะ
เออเออเพิ่นผูกเออเพิ่นผูกเพิ่นผูก
เพิ่นผูกเอา
เพิ่นผูกให้ว่ายน้ำเลย
ใส่นั่นเลย เออ
เออผูกขึ้นงอกว่าคุย
เขาคือกล้วยสิ เออผูกขางแพเลย
แม่บุญไปท่าใกล้ๆเลย
เขาไว้อะนะ
เบิ่งอย่างนี้ลากขึ้นมาเป็นแถวเลย
เขาคนเงียบอยู่เขาก็ได้ไปเบิ่งไก่มั้ง
ลงอยู่บ้านครับ
แต่มันจะอยู่สนนี่จังซี่ล่ะ แกพัด
ใหญ่คักเว้ย
เออ
โอ้แหแหอยากลงน้ำได้ไหมครับ กินไหม กินเหรอ
ผูกเข้าคือควายเถอะไปป่าเลย ผูกเข้าคือควายเหรอ
อืม เฮ้ยแต่ละเม็ดก็คือยังไม่เห็นคนได้
จะตัวใหญ่ๆไป
ตัวใหญ่เลย
คุ้มอยู่ผู้ใดใดก็คุ้มไป โอ้ย ไปเลย ดูครับ
พี่ ยกขาให้ดูเด้ง คือจะมีแต่ปลาบึกแต่ว่ากินกินไปหน่อยมัน เนาะใช่ไหมเนาะ
น่าจะ ตัวนั้นก็
โอ้มันจะคนได้บางดูดู ดูนะครับ
มาที่นี่เล่นน้ำนี่แต่ว่า ลงเล่นน้ำนี่เฮ้ย
นะครับปลานะ
คนน้อยค่อยเคยเอาของใหญ่กับเอาอยู่กันแล้วเนาะ โอ้ยเอาดีปลาเอาดีนะครับเด้อ เรื่องตำดัก ขี่รถแห่นะ เอาสามร้อยเอาขึ้นมาเลยสามร้อย ไปรถเลย ขายของครับเด้อนะครับเด้อ เจ้าเอาเปียกมากินกินแล้วห่อเปียกขึ้นไปให้เขา
นี่มันจะเข้าฝั่งไหมปลาเนี่ย ไอ้ช่อนมันจะเข้าฝั่ง
ปลาจะละเม็ดหายไปไหนเนาะจะละเม็ดเนาะเดี๋ยวเนาะ แสดงว่าเรื่องเดียวดิกี้ หยดน้องเดียวดับอีกแล้วครับเราไปไหนทีมงานไหนเนาะทีมงาน
แต่เราไม่คืนนี้
ไม่เขาเจ้าไปที่ไทย มันอ่านเห็นทางไม้มันแต่
เออแต่ว่าเขามาเทสต่อเจออยู่
มันอยู่เลาะฟังเลย
ผมบอกมันเข้าเลาะฟัง
ป่าหญ้านะ
เออแต่ว่าเขามาเทสต่อเจออยู่ผมบอกมันเข้าเลาะฟัง
มันอยู่เลาะฟังเลยป่าหญ้านะ
เป็นแต่ละตัวกลางพากันจุดหลายมานี่มานี่ก็ ครับยังว่านี่นะก็ไม่รู้กันนะ เอาเลยเนี่ยมามามากระเทียมมาแกะกูมา กลับบ้านเนี่ย
นู่นน่ะเออมันเลาะอยู่เลาะฝั่งแล้วก็ไปเอาเนี่ย
ไปหยอก
ได้หลายตัวแล้ว นั่นก็กูก็นั่นน่ะดูดิ ค่อยๆ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเหนื่อยว่า ไปตั้งบ้านนี่แหละเพราะว่าจะไม่ได้เอาไปขายเลยครับ มีไปไหนได้บ้างครับจานเม็ดอ่ะคนถามหา
เนี่ย หากินเป็นอาชีพไปเรือเขา ลอยไปเรื่อยๆกัน
ตรงนี้ไม่มันก็ไม่เล่นฝั่งเลยนะ
ฮะ
ก็ไม่เล่นฝั่งนะ
ป่ามันเข้าฝั่ง
ไปเอามาเข้าฝั่งก็
ดีไปครับ เอาประกาศบอกแล้ว แสดงอันนั้นคือน้ำพิเศษครับน้ำพิเศษมาช่อนใหญ่ แมงครับกระทั่งใส่หลักมีบอดิจิตอลน่ะ ดิจิตอลน่ะ
ลิ้นกอกปากไว้
เขาเข้าสู่กันแล้ว อืมมันก็ฟังนี่แหละ นี่เดี๋ยวพวกที่อยู่โลกฟังเดี๋ยวมันก็แล่มแล่มเลยนะ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวอีกแค่ชุดไปเลยเนี่ยโอ้ไม่พูดลอกฟังก็ได้ได้แต่เป็นโลกกว้างหมดเลย เดี๋ยวหาบ้าไหล มันรอดเนี่ย รอดดีอ่ะแม่หลอดมุดมุดมุด โอ้ยคุณมาเข้าที่หาตอนนี้แบบคุณ ปนินได้นะปนินน่ะพูดน่ะตาฟังสองคนน่ะกิโลกว่ามั้ง จะด่านะครับเด้อขออภัยขออภัย บ่หนีบ่หนีดอกครับเราจะทุกทายผุดละ
เนี่ย
เนี่ยมันเขาปะเนี่ย
เนี่ย เอาให้ลงมากลางเลยคราวนี้กลางไม่ได้เนี่ย
ทำไม่ได้นะครับ แน่นอนเลย เดี๋ยวคนอะไรเนี่ย
มันอยู่ในรอบฝั่งเขาเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันอยู่รอบฝั่ง แต่ละเม็ดคือ
ห้าโมงของค่อยคืนห้าโมงของค่อยคืนจะได้ครับเอาละมันไปไงก่อนพอมีอยู่
เนี่ยมันยาก
ไหนนั่นน่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยที่จริงจะหวานน่าจะหวานได้ดีกว่าเขา
ผมบอกว่าเบอร์หนึ่งมันมันเป็นบอกเขาลงแพ้นะ แมวหลวงเสีย ใช่ไหมเบอร์หนึ่งได้ของดีได้เบอร์ไหนได้